อันนี้เดี๋ยวถ้าถามอาจารย์ประเทศมันมีการสำรวจเรื่องทรัพยากรใต้ใต้ทะเลในท้องทะเลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแก๊สน้ำมันเนี่ยมันมีการประเมินยังไงครับ
คือสมัยปีประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เชฟรอนเคยมีการประเมินนะครับว่ามูลค่าตรงนั้นเนี่ยมีแหล่งก๊าซธรรมชาติซึ่งของไทยส่วนใหญ่จะเป็นแหล่งก๊าซนะครับประมาณสักเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
นะครับ
อืม
อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นน้ำมันแต่น่าสนใจก็คือพื้นที่ข้างบนนะครับท่อนบนเกินกว่า
อืม
สิบเอ็ด องศาเหนือส่วนใหญ่เนี่ยเป็นแหล่งน้ำมันที่เยอะมากนะครับ
อืม อืมอืม
จนคนประเมินว่าถ้าเทียบมูลค่าปัจจุบันจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ว่ามันน่าจะมูลค่าประมาณ ห้า ล้านล้านปัจจุบันน่าจะไปถึง สิบล้านล้านบาทนะครับ
ยี่สิบ อืม
ยี่สิบถึง สิบถึงยี่สิบ ล้านล้านบาทซึ่งมันแปลว่ามันมีมูลค่า
อืม
ต่อการเปลี่ยนแปลง เวทีโลกเลย
อืม
ถ้าเราบริหารจัดการเป็นหรือมีวิธีการจัดการอย่างมีกุศโลบายที่ดีเราจะได้อำนาจต่อรองที่ดีที่สุดสำหรับประเทศไทยแต่ถ้าเราเสียค่าโง่ด้วยการไปเป็นพื้นที่ทับซ้อน